ห้ามีนาคมเนื่องในวันนักข่าว นายชัยวัฒน์ วณิชวัฒนะ นายกสมาคมสื่อมวลชนไทยจีน ที ซี พี เอ พร้อมทีมงานถือโอกาสเปิดตัวสมาคมเรียนเชิญนายพิชัยนริพพันธ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี และนายสอนสินธุไตรจักรภพรองประธานกรรมการหอการค้าไทยจีนเป็นองค์ปาฐกพิเศษ และพร้อมกันนี้นะครับสื่อมวลชนไทยและสื่อมวลชนจีนได้พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศครับ สองมีนาคมวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติรำลึกพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับการช่างของไทยพัฒนาช่างไทยให้มีฝีมือมีทักษะความรู้มีงานทำและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเมื่อเรามีการพัฒนาในด้านของการช่างแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้ผลตอบแทนที่มากขึ้น แล้วก็เป็นที่ยอมรับ ซึ่งขณะนี้พวกเราก็คงทราบอยู่ว่า แรงงานไทยฝีมือช่างไทย เป็นที่ ต้องการและเป็นที่ นิยมของหลายๆประเทศในโลกนี้
มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติมีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขาวิชาชีพ เชิญชวนมาร่วมทดสอบ มีวุฒิบัตร มีใบรับรอง มีรายได้หลุดพ้น ค่าแรงขั้นต่ำครับ
ช่วงถามแรงตอบแรง ผู้ต้องขังหรือนักโทษที่ถูกเรียกว่าคนคุกพ้นโทษออกมาจะทำงานอะไรครับ กองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจับมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและกรมราชทัณฑ์ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยโครงการกำลังใจแก่ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษพัฒนาทักษะเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษมีความรู้ความสามารถเพื่อนำไปประกอบอาชีพและมีรายได้ภายหลังพ้นโทษครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตั้งเป้าจัดฝึกอบรมให้แก่ผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถาน สามสิบ แห่งในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดเพื่อผู้ต้องขัง เก้าร้อยแปดสิบ คนครับเจ้านายปูนปูน